การทำ MOU ตรงนี้เนี่ยแน่นอนมันคือมิติที่น่าสนใจ เพราะว่าก็เป็นกระบวนการในการที่จะเอาเรื่องนโยบายต่างๆมาบูรณาการกันนะครับเห็นทิศทางในการที่จะขับเคลื่อนนโยบาย แต่ปัญหาคืออีกมุมหนึ่งก็ต้องมองเหมือนกันนะว่าการทำ MOU นั้นมันสะท้อนเห็นถึงความไม่มั่นใจในกติกาและสถานการณ์ของพรรคก้าวไกลเหมือนกัน
ตัว MOU เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่ทางการเมืองนะครับจริงๆถ้าเกิดผมมองMOU เนี่ยมองในแง่ดีนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีผลในทางกฎหมายผลผูกมัดอะไรเนี่ยแต่ว่าผมมองว่ามันเป็นการแสดงเจตจำนงอันแน่วแน่นะครับของพรรคก้าวไกลและก็พรรคร่วมรัฐบาลในการที่จะขับเคลื่อนนโยบายที่เห็นร่วมกันถ้าผมเดาใจเขานะผมคิดว่าเขาอยากให้ประชาชนเห็นว่าเขาจริงจังหนึ่งและสองเนี่ยสุดท้ายเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ว่าไอ้สิ่งที่เขาเคย สัญญากันและร่วมกันนะครับในบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับสุดท้ายมันทำได้จริงแค่ไหนนะครับผมคิดว่าเขาอยากให้มีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันผูกมัดเป็นลายลักษณ์อักษรให้คนมาตรวจสอบได้ ถ้าให้ผมเดาเนี่ยนะครับเดาล้วนๆนะครับต้องบอกว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับผมยังคิดว่า เสียงนะครับที่ก้าวไกลได้รับรวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาลเข้ามาร่วมกันเนี่ยนะครับมันเกินกว่ากึ่งหนึ่งไปมากพอสมควรแล้วก็เขามีแมนเดตที่ชัดเจนมากนะครับมี การสนับสนุนจากประชาชนที่ชัดเจนมากว่าต้องการที่จะให้พรรคเนี่ยกลุ่มนี้นะครับนะเข้าร่วมรัฐบาลนะครับแล้วก็บริหารประเทศชาติผมเลยคิดว่า ในเรื่องของอุปสรรคทางกฎหมายเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะครับในทางการเมืองเนี่ย เสียงประชาชนมันชัดเจนมากว่าเขาต้องการให้พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับเป็นรัฐบาลเป็นผู้นำรัฐบาลเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมยังเชื่อว่านะครับไอ้เสียงที่มันชัดเจนของประชาชนเนี่ยมันจะทำให้สวก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่ง พรรคที่ไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยต้องกลับมานั่งคิดว่า จะวางตัวยังไงนะครับก็คิดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีส่วนหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าเพราะประชาชนเนี่ยเบื่อหน่ายแล้วก็อาจจะเรียกว่าโกรธแค้นกับความพยายามในการใช้กลไกหรือเครื่องมือในทางกฎหมายเนี่ยในการกำจัดศัตรูทางการเมืองอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเครื่องมือเหล่านี้ไม่น่าจะได้ผลแล้วและผมเชื่อว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันส่งสัญญาณชัดเจนมายังองค์กรนะครับที่ทำหน้าที่ในการวินิจฉัยชี้ขาดหรือตัดสินคดีอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับว่าในการปรับใช้กฎหมายเนี่ยต้องทำด้วยความระมัดระวังเพราะว่าประชาชนเนี่ยจับตาดูอยู่
ไม่ง่ายเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า376นั้นเนี่ยณวันนี้เสียงสสนะครับก็คงจะหยุดเต็มที่เลยนะเอาพรรคเล็กน้อยมารวมสุดท้ายผมไม่เกิน320ณตอนนี้ไม่ถึงตอนนี้ประมาณ314เต็มที่ก็สัก320อ้าวสวที่จะมาโหวตให้เจตจำนงมาตอนนี้ประมาณ19อาตีว่า30เลยก็350ก็ยังไม่ถึงเลยนะเพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะปิดสวิตช์สวด้วยการใช้เสียงสส ก็เป็นเรื่องที่ยากแล้ว โอกาสที่จะต้องใช้เสียงสวเยอะขนาดนี้มันก็ไม่ง่าย เพราะสวณวันนี้ผมเริ่มอยู่ 3 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีเจตจำนงจะโหวตกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่จะโหวตโนเลยนะคือไม่รับเลยถ้ามีชื่อคุณพิธาหรือพรรคก้าวไกลก็ตาม กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่จะโนโหวตนะก็คือไม่ลงคะแนนงดออกเสียง
ก็น่าจะทำให้สวหลายคนสบายใจนะผมคิดว่านะครับแล้วก็อาจจะ พิจารณาว่าจะสนับสนุน คือผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่าเสียงของประชาชนครั้งนี้มันชัดเจนมากว่าเขาต้องการให้มีการปฏิรูปมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ ผมก็เชื่อว่าสสสวทุกคนในสังคมเนี่ยรับรู้หรือรับทราบนะครับถึงเจตจำนงอันแน่วแน่ของประชาชนแต่เพียงแต่ว่า112มันกลายเป็นเงื่อนไขที่ทำให้บางกลุ่มบางคนเนี่ยรู้สึกมันไม่สบายใจนะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะใช้เป็นเหตุในการที่จะ เรียกว่าปฏิเสธทั้งหมดเลยนะครับพอไม่มี112เนี่ยผมคิดว่าเขาก็คงจะปลดล็อกเงื่อนไขที่ทำให้ คนที่ไม่สนับสนุนเนี่ยนะครับคนที่เคยบอกว่าจะโหวตให้กับคนที่ได้เสียงข้างมากในสภาเนี่ยนะครับก็อาจจะกลับมาพิจารณาไม่มีเหตุไม่มีอะไรจะมาอ้างแล้วว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่โหวต
สุดท้ายเดี๋ยวมีเรื่องอื่นเข้ามาอีกนะไม่ได้บอกว่าไม่มี112แล้วสวจะเปลี่ยนใจ เดี๋ยวมีเรื่องอื่น
เดี๋ยวเขาก็มีเหตุผลอื่นเหรออาจารย์
นี่ก็มีตั้งหลายเรื่องรออยู่อย่างเช่นเรื่องถือครองหุ้นสื่อเรื่องธนาธรปิยบุตรครอบงำพรรคไปทานข้าววันที่เขาคุยกันอะไรต่ออะไรโอ้อีกสารพัดนะแล้วเดี๋ยวจะมีอะไรออกมาอีกเพราะท้ายสุดมันคือเกมการเมือง
ที่จะปฏิเสธ